Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ แล้วก็วันนี้เนาะก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด นะคะ
อ่าเรียกได้ว่าเข้าช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์
ใช่เกือบจะกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีอีเวนต์หลักเนาะก็คืออีเวนต์ของวันวาเลนไทน์
หลายๆคนอาจจะอยากฟังว่าแบบเออช่วงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเป็นความโดดเด่นในเรื่องของเฮ้ยมันจะเป็นวาเลนไทน์แล้วมันจะโดดเด่นเรื่องความรักไหมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะลุงแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไอ้เรื่องความรักเนี่ยแหละมันเข้มข้นแต่ว่ามันจะเลยจากสัปดาห์ที่หลังวาเลนไทน์ไป
อ่า ก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นใน
อืม
อี พี
ถัดไปที่มันจะแบบเฮ้ยเรื่องความรักมันเข้มข้นมากเดี๋ยวเราจะได้เห็นการชิงรักหักสวาท <laughs> อะไรแบบนั้น
ถัดไป อ่า อ่างั้นเท่ากับว่า อี พี นี้เป็นเหมือน พรีวิวก่อน
ใช่เป็นพรีวิวของ
อ่า
สัปดาห์นั้นนะคะ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้มีดาวย้ายหนึ่งดวง ก็คือดาวอะไรคะ
ใช่ สัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์หลายคนฟังแล้วมันจะขัดใจนิดนึงเนาะดวงอาทิตย์กับดาวอาทิตย์
เออแบบทำไมเรียกดาวอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ว่าเราเราเรียกว่าดาวหมดเลยเนาะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในสัปดาห์นี้นะคะปกติแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายกันทุกเดือนอยู่แล้วถ้าเป็นปฏิทินที่พิมพ์ใช้เนี่ยเขาจะย้ายประมาณกลางๆเดือนถ้าเป็นฝรั่งหน่อยเนี่ยเขาก็จะย้ายตั้งแต่ประมาณแบบปลายเดือนก่อน
อืม
อ่ะเราก็จะชอบถามว่าเฮ้ยหนูเกิดราศีอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าเฮ้ยถ้าเป็นฝรั่งหนูเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นของไทยมันเป็นแบบนี้สาเหตุมาจากดวงอาทิตย์นี่แหละเวลามันเข้าสู่ขอบเขตของราศีอะไรอ่ะเราจะนับว่าช่วงเวลานั้นน่ะเข้าสู่ราศีนั้นแล้วอันนั้นพูดถึงราศีแบบวันที่นะแต่ว่าเวลาเราดูดวงเนี่ยยังไงเราก็ใช้ราศีแบบลัคนาราศีอยู่ดีการที่จะพูดว่าดวงอาทิตย์ย้ายปุ๊บอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่ topic หลักๆเลยมันเหมือนกับเป็นตัวบอก season บอกว่าเดือนนี้เนี่ย topic มันจะประมาณนี้ในภาพรวมมันจะเดินไปแนวนี้นะ
อืม เนี่ยทิศทางนี้นะ
ทิศทางนี้นะแล้วก็พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็น season ของกุมอ่ะเป็นจังหวะของราศีกุมช่วงนี้อาจจะพูดถึงคนที่ในหมู่มากราศีกุมเนี่ยมักจะไปสัมพันธ์กับคนในหมู่มากเอ่ยหรืออะไรลักษณะนี้นะมันอาจจะไม่ได้ใช่ม็อบโดยตรงก็ได้แต่ว่าคนหมู่มากประชาชนหรือแนวแนวนั้นมันก็จะเป็น topic ไปเรื่องประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าถ้าในดวงประเทศเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรืออะไรแบบนี้ได้เช่นกันแล้วก็ประชาชนที่สัมพันธ์กับการเงินนะคะ
อืม
แต่สำหรับเหมือนกับดวงอาทิตย์ย้ายเนาะคนที่มีดวงอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวค่ะเขาก็จะเป็นคนราศีสิงห์เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีอิทธิพลมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็คือได้รับผลกระทบเนาะแล้วก็เวลามีเรื่องอะไรแดงขึ้นเนี่ยคนราศีสิงห์อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ part นั้นๆใช้คำนี้ดีกว่า
อาก็คือเรียกได้ว่ามีอิทธิพลมากเป็นพิเศษ
ใช่อิทธิพลมากหมายถึงเรื่องเกิดขึ้นกับเขาหรือเขาไปสัมพันธ์กับเรื่องเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีแรงเยอะนะเพราะว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยดวงอาทิตย์หรือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาค่อนข้างอ่อนแรงประมาณนึงต่อให้เรื่องเกิดกับเขาเยอะแต่อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ตำแหน่งดวงอาทิตย์ในช่องราศีกุมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบเสียชื่อเสียงได้หรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องเฉาอะไรเงี้ยต้องระวังในช่วงนี้แหละ
อืม ช่วงเวลานี้
ใช่ไม่ใช่เฉพาะราศีสิงห์ราศีเดียวนะหมายถึงว่าทุกๆคนถ้ามีเรื่องที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องของเราที่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของคนอื่นก็จะต้องระมัดระวังในช่วงนี้เช่นเดียวกัน
อืม
อ่ะอันนี้คือภาพรวมแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่
แต่ละราส
ราศีใช่แต่ละราศีนะคะแอบบอกนิดนึงว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันย้ายตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะและจะอยู่ในตำแหน่งนี้จนถึงวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก่อนที่เขาจะย้ายอีกทีเข้าสู่ราศีมีนเพราะฉะนั้นคำทำนายนี้ก็จะกินเวลาเอ่อประมาณเกือบเดือน
ี อ่า เดี๋ยวเราไปสู่การทำนายของแต่ละราศีเลยดีกว่า
ค่ะแต่การทำนายของแต่ละราศีในสัปดาห์นี้เนาะเราก็จะพูดถึงดวงอาทิตย์ย้ายเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็จะแบบมี topic อื่นๆที่อ่านควบรวมกันหรือว่าใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่อยากรู้เรื่องดวงอาทิตย์ย้ายอย่างเดียวว่ะฉันอยากรู้ว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องงานเฮ้ยเรื่องความรักฉันจะเป็นยังไงวันนี้พิมก็เลยเอา topic นี้มาให้ด้วย
ราศีกุมภ์ค่ะ
ราศีกุมนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่พูดถึงคู่ครองคู่สัญญาของราศีกุมมาอยู่กับที่ราศีกุมเองดูจะดีใช่ไหมเหมือนเขาตัวติดเราแต่ว่าดวงอาทิตย์อ่ะเขาจะแบบใกล้ชิดไปมันจะแบบยังไง
ร้อนแรง
แผดเผานะคะ
<chuckles> อา
ก็อาจจะทำให้คนราศีกุมอ่ะร้อนอกร้อนใจกับคู่ครองคู่สัญญาคนที่เข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ทำให้ตัวของคนราศีกุมเองอ่ะอยู่ไม่ติดบ้านจะต้องออกจากบ้านข้อที่สองก็คือเนี่ยดาวที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของเขาอ่ะก็มีผลกระทบอยู่ก็เลยเอ๊ะหรือว่าชาวราศีกุมกำลังทำสัญญาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยใหม่แฟนมาอยู่กับเราแต่เราไม่สามารถมีเวลาที่อาศัยอยู่กับเขาได้หรือเปล่าหรือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่มันจะต้องโยกย้ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่ทำงานออฟฟิศที่นั่งก็ได้นะจะประมาณนั้นก็ได้ก็คือจะมี topic นี้
อ่า เรื่องของเหตุของการเปลี่ยนแปลง
ใช่ๆส่วนถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะ ชอบหรือเขาจะมาตัวติดเราผสมกับความไม่สบายใจผสมกับความรู้สึกที่หลากหลายอะทั้งไม่สบายใจและสบายใจอะผสมกันไปแบบงงๆได้เหมือนกันในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกุมก็ยังไม่แน่ใจในตัวเองอะไรสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีแฟนอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยสบายใจเนาะอยากให้คุยกันดีๆนิดนึงนะคะภาพรวมก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ย้ายค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะอย่างที่บอกไปว่าชาวราศีกุมอ่ะเขามีเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสถานที่อยู่แล้วอืมเราก็เลยคิดว่าที่ทำงานเขามีแพลนไหม
โยกย้ายในตึกหรือว่าในแผนกหรือว่าเปลี่ยน่สถานที่ไปเลยก็ได้
ใช ใช่อาจจะมีลักษณะนั้นเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่อยู่ราศีกุมนะคะส่วนใครที่มีความคิดจะโยกย้ายงานก็คือออกอะออกได้แต่ถ้าเรื่องงานใหม่เนี่ยเราก็อยากให้เรามาระวังอยู่นะในช่วงนี้เพราะว่าดาวมันกำลังจะอีลุงตุงนางที่มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราให้หลังจากยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่อยตัดสินใจอะไรดีกว่านะคะถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะแบบว่ามองเห็นภาพที่แบบมันเคลียร์กว่าชัดกว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ แล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องงานเนี่ยจะได้แรงกดดันมากมายโดยเฉพาะแบบตัวเนื้องานเองผสมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะมันเหมือนมีสิ่งที่จะต้องคุยกันมีสิ่งที่จะต้องเอามาชนกันน่ะที่มันดูแบบตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์น่ะคนราศีกุมลำบากใจกดดันเป็นพิเศษนะคะก็อยากให้เตรียมตัวว่ามันจะออกฤทธิ์ออกเดชประมาณนึงแต่คิดว่าถ้าสมมติว่าเรารับกันได้เราพูดคุยกันได้อะไม่หัวร้อนไปก่อนน่ะเรามองว่ามันผสมแล้วมันก็จะไปได้ค่อนข้างไกลแล้วมันโอเคพอสมควรเพราะฉะนั้นคนราศีกุมใจเย็นๆนิดนึงนะคะอย่าหัวร้อนแล้วก็ถ้าไปคุยกับใครแล้วเขาหัวร้อนตัวคนกุมเองก็ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ
รู้สึกกดดัน อืม สำหรับเรื่องของการเงินล่ะคะ
เรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีกุมยังไม่ดีเมื่อกี้พูดว่าราศีสิงห์มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธเหมือนกันสองอันใช่ไหมเวลาพุธไม่ดีปุ๊บก็ไม่ดีทั้งสองถูกไหมคะ ราศีกุมก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะเขามีดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินทั้งสองช่องเลยทีนี้ตอนนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่พังอ่ะคือเขาเรียกว่าวินาศไอช่องวินาศเนี่ยทีนี้คนดาวพุธอะอย่างราศีสิงห์อะอย่างน้อยอีกเดือนนึงอะมันก็ย้ายแล้วหรือมันกลับมาเดินดีแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคนราศีกุมอะมีดาวพฤหัสที่เดินช่องละประมาณหนึ่งปีเว้ย
ก็คือกินเวลาต่อไป
ใช่แต่ว่าเอ่อข่าวดีก็คือดาวพฤหัสมันจะย้ายย้ายล่วงหน้านะไม่ได้ย้ายจริงคือเรามองเห็นว่ามันอยู่ข้างหน้าเราจะถือว่ามันโอเคมันย้ายล่วงหน้าทำให้ชาวราศีกุมอ่ะได้เงินได้ในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นช่วงหลังจากเวลานั้นแหละเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะแบบโอ๊ยเป็นไทยละโว้ยเริ่มหายใจหายคอโล่งกว่าเดิมนะคะ
อืม รออีกอึดใจนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะรออีกอึดใจเดียวนะคะสำหรับชาวราศีกุมแต่พิมพ์ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยู่ในบริษัทที่มีความเสี่ยงแล้วกันพิมพ์จะบอกให้ว่าดาวดวงนึงที่แปลว่าการงานมันเดินไปเจออะไรที่มันดูแบบเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆผสมกับหลังจากนั้นอีกไม่นานอ่ะชาวราศีกุมอ่ะได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย combination เนี้ยมันมีหลาย possibility มากๆ
ก็คือ อาว่าอาจจะมีเรื่องของการงานที่พี่พิมพ์เคยกล่าวไว้ว่ามันอาจจะแบบ lay off
อ่าต้องหนึ่งต้องระวัง lay off พนักงาน ข้อที่สองคือถ้ามันไม่ได้เป็นการ lay off พนักงานแล้วในช่วงเดือนนั้นเป็นเดือนที่ได้โบนัสพอดีมันอาจจะเป็นโบนัสแล้วก็จะมีการเปลี่ยนหัวหน้าหรือเปลี่ยนลักษณะงานเกิดขึ้นได้อันนี้คือมองโลกในแง่ดีนะแต่ถ้ามองโลกในแง่ร้ายสุดๆอ่ะก็จะเป็นแบบประเด็นแรกได้ชาวราศีกุมฝาก feedback ด้วยนะว่ามันเป็นประเด็นไหนนะคะก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะโอเคแอบยาวกว่าสัปดาห์อื่นๆอันนี้อาจจะแบบเป็นทดลองเนาะว่าชอบแบบนี้ไหมชอบแบบยาวๆไหมมีแบบ
อ่าแบบว่าได้ ได้เห็นในเรื่องของหลาย ๆ มิติเนาะ ไม่ว่าจะการงาน
ใช่
การเงิน ความรักความสัมพันธ์ อะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารายการสตาร์ราศีของเรายังคง concept ว่าเฮ้ยเราอยากอ่านดวงตามดาวย้ายแต่ว่าก็จะมีเรื่องอื่นมาให้ฟังในสัปดาห์นั้นด้วยนะคะก็ฝาก feedback กันด้วยเนาะว่าชอบแบบนี้ไหมหรือชอบแบบเก่ามากกว่านะคะยังไงก็ฝากรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast เนาะไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify นะคะแล้วก็อื่นๆนะคะฝากด้วยนะคะวันนี้แม่หมอกับน้องรุ่งไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ